สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องจะมาบอกสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดต้นตำรับของสตูลนะคะ ฟัยซอลปูทะเลนึ่งอร่อยๆค่ะ ดูรายละเอียดส่วนผสมได้จากใต้คลิปนะคะ แล้วติดตามดูเลยนะคะ วิธีการทำทั้งหมดค่ะ
ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเนี่ยนะครับจะเป็นรสชาติยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับว่า เดี๋ยวเพราะว่ามันออกมาเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วรสชาติเนี่ยจะแซ่บมากแค่ไหนนะผมก็คืออยากให้ทุกคนได้ลองชิมกันนะครับผมไปกันเลยครับ เราจะใส่พริกกับกระเทียมเข้าไปเลยนะครับผม นี่เราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับ ต่อไปนะครับ ใส่รากผักชีนะครับผมและผักชีป่นเข้าไปเลย ต่อไปนะครับ เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ ดีงามจ้า ต่อไปนะเป็นน้ำมะนาวครับ แล้วก็เราก็จะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับว่า เดี๋ยวทุกคนจะติดตามครับว่าหลังจากเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นยังไง ติดตามกัน
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะครับผมบอกเลยว่าแซ่บมากอยากให้ทุกคนได้ลองชิม ทุกคนดูสิครับสีมันออก อยากจะให้ทุกคนได้ลองชิมกันนะครับผมสดๆจากทะเลสตูลเลยนะครับผม สดมากบอกเลยนะครับผม ปูจากธรรมชาติจากทะเลเลยนะครับผมจากในลำคลองของ จังหวัดสตูลเลยนะครับ สดดิกๆเลยนะครับผม สดมากโอ้
สำหรับแฟนๆที่ต้องการทานปูทะเลนึ่งสดๆนะคะ สามารถติดต่อมายังเพจของ Facebook ฟัยซอลปูทะเลนึ่ง Delivery Hatyai ได้นะคะ หรือเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ ขอได้รับความขอบคุณจากเครือไทยรีเฟอร์กรุ๊ปนะคะ ผู้นำอุตสาหกรรมขนส่ง ระบบห้องเย็นของอาหารทะเลทุกชนิดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง REI ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำเมนูบอกเคล็ดลับในการทำอาหารต่างๆ จากที่ที่ท่านที่ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ